で河口湖駅に到着いたします。それでは出発いたします。
Thank you for your patience. The shuttle bus bound for Kawaguchiko Station.
ตอนนี้กำลังที่จะไป
รอสถานีต่อไป นี่นี่ตอนนี้ ยืนหน่อย
โอ้ยมันมีกระเป๋าอ่ะ เอากระเป๋าออกได้ปะ
ในที่สุดเราก็ได้เจอฟูจิแล้วดู ดิ รอมาตั้ง8 ปีได้เจอแล้ว
เย้
ดีใจที่บาย
แสงสวยมากเลยอ่ะอุ้ยขอถ่ายรูปด้วยหน่อย
อ๋อ
ลืมเขาให้เราข้ามก่อนพี่ลืม
เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันก่อนนะคะ อุ้ย เห็นลุงฟูจิแล้วนะคะ นี่อยู่ด้านหลัง สวยมาก นี่เดี๋ยวเราจะไปดูฟูจิใกล้ๆกันนะคะ
นี่ ไปหาอะไรนี่
Next stop is Fuji-Q Highland Station. Doors on the right side will open.
จะได้ไปเห็นฟูจิใกล้ๆ
แต่เราว่าเราต้องเดินขึ้นไปข้างบนนะ
ไม่เป็นไรเห็นฟูจิแล้วก็มีแรง
โอเค
จะไม่บ่นเลย ว่าปวดเท้า
เดี๋ยวพอกลับถึงห้องเท่านั้นแหละ
ว้าว โอ้ เราลังจะไปตรงไหนนะ
Honcho Street View
อืม
แต่ว่าวันนี้หมามาเดิน
เอ้ย หมาแจ็คกันดิ
ลืม ว่าญี่ปุ่นเขาต้องเงียบ ต้องกดปิดก่อนนะ แล้วค่อยเปิดที
พอถ่ายก็จะให้ปิด
ไม่มันเยอะแล้วนี่
เพิ่งจะกดเมื่อกี้เองมี14วิเห็นไหม
เอาเหรอ
ดูมัน พอถ่ายก็จะให้ปิด พอกดปิดก็บอกทำไมไม่ถ่ายดูสรุปจะเอายังไง จะมีเรื่องแล้วนะพูดเลย
แต่ได้ข่าวว่าเมื่อกี้ใครบอกว่าถ้าเห็นฟูจิวันนี้จะไม่บ่น
ไม่บ่นเรื่องปวดเท้า
ตัวเล็กแต่ปากมันใหญ่มาก
บ่นเรื่องอื่น
ไม่เห็นฟูจิเลย
ไหนตรงไหนที่เขาถ่ายไม่ใช่ตรงนี้ใช่ไหม เนี่ยนะตรงนี้เหรอ
ใช่ เป็นไง
ยืมหัวถ่ายรูปดูมัน ยืมหัวเป็นขาตั้งกล้อง
ไม่ใจนี่เฉย
อะไรใจนี่
ถ่ายวิดีโอไง ว่าคนเยอะแค่ไหน นี่เรากำลังเดิน
เดินไปบนเจดีย์แดง
โอเค
ชื่ออะไรไม่รู้
ดูดิรถลายน่ารักน่ารัก ระวังลื่นนะ
อ่ะ ที่มันเจดีย์มันชื่ออะไรนะ
ชิโล อะไรวะเดี๋ยวค่อยไปหาอ๋อ <laughs> ชิโลพักกอนดาอะไรสักอย่าง
โอเค โอ้ยถึงกี่โมง ขึ้นบันไดเหนื่อยมากเลย
รู้สึกยังไงบ้าง
หอบ เหนื่อย ถึงกี่โมง <laughs> ยังอีกกี่ร้อยขั้นเนี่ยโอ้ พาด อีกเยอะมากเลย ตอนนี้ได้ยินแต่เสียงหอบหมดเลย พักก่อนได้ไหมแป๊บนึง เมื่อยขา เมื่อยน่อง จะไม่บ่นเลย
ใครบอกว่าถ้าเห็นฟูจิวันนี้จะไม่บ่น ปิดฟิลเตอร์ให้หน่อย
เมย์ทำอะไรอยู่วะ เมย์ทำอะไรอยู่วะเมย์เลยกันนี่ อ้าว ถึงแล้วนะคะตอนนี้ อ้าวแล้วพี่แจ็คไปไหนแล้ววะ สวยอะแสงก็สวย โอ้แต่คนเยอะมากเลยนะ
เออ ไปยามานากาโกะดีกว่าเนอะ
อันนี้คือ คนแบบ ถ้ารอนี่โคตรเสียเวลาเลยนะ แล้วขึ้นมาทำเพื่อ ก็ขึ้นมาให้เห็นไงจบนะ ไม่เป็นไร ขึ้นมาเนี่ยก็เห็นบรรยากาศข้างบนไง
วันนี้เราอาจจะไม่ได้ขึ้นไปข้างบนเพราะว่าคนเยอะมากคนต่อคิวกันโหน่าจะใช้เวลาเป็นชั่วโมงอ่ะเราคิดว่ามันน่าจะเสียเวลาเดี๋ยวเราจะไปยามานากาโกะดีกว่า
โอเค
เพราะว่าไอ้ขึ้นข้างบนเนี่ยมันก็ได้เห็นวิวแหละไปข้างล่างดีกว่าคนจะได้ไม่เยอะมาก
มันไม่เสียเวลาเราด้วยเพราะเรา plan ไว้หลายอย่างเดี๋ยวมันผิดแผนอีก นี่ฟูจิเริ่มที่จะแบบ เริ่มเปิดหมวกแล้วเห็น เป็นไง โอเคไหมขึ้นมาแป๊บนึงก็ยังดีเนาะ
แค่เห็นแค่นี้ก็รู้สึกดีแล้ว
โอเค
ไป
สวยมากนี่คือวิวข้างบนนะคะ ตอนนี้คุณลุงยังเปิดหมวกไม่หมดยังเปิดหน้าแค่ครึ่งหนึ่งสวยมากทุกคนดูดีแล้ว feel บรรยากาศบ้านแล้วตรงนั้นเป็นภูเขาฟูจิพันเริ่มเพิ่มเลย สวยจริงๆอ่ะสวยมาก
ไป
阴天呐，然后一点点，哎，好像没有什么云，可是是阴天，它是下午的，所以它下午啊，游览车的人来。
もっと前で行こうかなと迷ってんけど、なんか風吹いてきたから。
อืม
ไหนมาดูดิ นึงนะมัน
มันดูฉ่ำมากเลยอ่ะ แล้วหอมมาก
ใช่ไหม
ดมดูดิ
อืม
นี่ น้ำลายใหญ่ ไม่เหมือนสตรอเบอรี่ที่ไทย มันจะแบบนุ่มๆ
อืม
หวาน
เหมือนขนมเนี่ย นะ
อร่อย
เดี๋ยวค่อยเก็บไปกิน ต่ออันนี้เรามากินโชว์เฉยเรามากินโชว์ที่ฟูจิ ดูมัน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 
เอาอีกไหม
ไม่เดี๋ยวเอาไว้กินเอากินนู้นดีกว่า
อีกลูกหนึ่งไหม อร่อย
อร่อยใช่ไหม
เดี๋ยวต้องลองสีชมพูเขาบอกสีชมพูก็อร่อยเหมือนกัน
ใช่ แต่ตีมบูมแพงไง
โอเคพอละ
โอเค
ลืมตั๋ว ที่จะไปถ่ายรูปที่ฟูจิที่โรงแรม ไม่มีอะไรพูดเลยนอกจากคำว่ารู้สึกผิดนะคะเพราะตอนนี้พี่แจ็ควิ่งไปเอาให้อยู่ตอนแรกจะซื้อตั๋วใหม่แต่ตั๋วมันแพงไม่ใช่ตั๋วมันแพง คนมันเยอะมาก โรงแรมก็อยู่ไกล โดนบ่นแน่คอยดู
ตอนนี้ ชี ลืมบัตรขึ้นรถยามานาโกะเลย เรา ต้องวิ่งจากสถานีเพื่อไป โตโยโกอิน บอกเลยไอ้ปกติ การเดินใช้เวลาครึ่งชั่วโมง แต่อันนี้ไปกลับ ครึ่งชั่วโมง คือวิ่ง จริงๆ 1,800 อะ100 เยน ยอมเสียเพิ่มได้ แต่ คิวยาวมาก กูวิ่งกลับดีกว่า ถ้าคิวจะยาว กลับไปซื้อใหม่ ไม่คุ้ม วิ่งคุ้มกว่า สนุกด้วย แต่เหนื่อยยิบ มนุษย์เมีย ทำกู
ได้ตั๋วมาแล้วนะคะ ที่ลืมไว้ ขึ้นรถทัน อีอย่าชน ขอโทษนะ สภาพของคนที่วิ่งไปโรงแรม ไปเอาตั๋วให้ฉัน ขอโทษนะ
ไง ฮะ
ฮะ
เป็นไงบ้าง
เมื่อไหร่จะถึง
ก็เนี่ยจริงๆมันก็ถึงแล้วเนี่ย
<laughs> ขึ้นรถผิดคัน2 คันแล้วเนี่ย
จะไปดูห่านดูหงส์เนี่ย ไม่รู้จะไปขึ้นที่ไหน
แต่ฟูจิสวยมากเลยอ่ะ
อ่ะ
แต่ก็ไม่ถ่ายแล้วต้องมาถ่ายตรงนี้แทน ขึ้นรถผิด2 คันแล้ว จะได้ไปไหมอ่ะ เวลามันก็แบบกระชั้นชิดขึ้นมาเรื่อยๆ จะผิดแผนอีกไหม มาดูกัน แสงสวยมาก มันยังมีรถอยู่ไหม มันยังมีรถอยู่ไหมที่พี่ดูอะหรือว่า
ไม่รู้
ถ้าไม่มีก็จะได้ไม่ต้องเดินไป ฟูจิกำลังสวยเลยอ่ะ ไป
หลังจากที่เราไปพาสยามานากาโกะแต่ว่าเราน่าจะลงผิดที่ ก็เลยจะต้อง เดินมาก็หาป้ายรถเมล์ขึ้นอีก แต่ดูวิวฟูจิดิระหว่างทางก็สวยอะ สวยมากเลย อากาศก็เย็นและหนาวมาก ปากสั่นเหมือนเดิม เพราะว่าลมแรงมากครับ รู้สึกเป็นไง
รู้สึกอยากถึงที่นู่นแล้ว
วายวายวายมีคนร้องไห้ ตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้ไป นึกว่าจะต้องเดินกลับที่พักแล้ว คืออย่างนี้เดี๋ยวไว้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไม เกือบจะไม่ได้ถ่ายกับโฮงแล้ว เดี๋ยวค่อยไปเล่าตรงที่พักแล้วกัน เพราะว่าช่วงนี้รีบหน่อย มันต้องทำเวลา บ๊ายบาย วันนี้ ได้วิวเต็มๆแล้ว รู้ไหมวันเนี้ยเรา มีอะไรที่แบบน่าเล่ามากเลย หนึ่งเลย ปวดขี้ปวดขี้ทั้งวันเดินทางปวดขี้โอ้โห ไม่พอ รถ วิ่งไปอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนู่น แล้วก็ไม่มีรถมาฝั่งนี้ ต้องรอรถเป็นชั่วโมง ตอนรอรถเป็นชั่วโมงปวดขี้อีก แล้วสักพักหนึ่ง <laughs> เริ่มถอดใจ จะกลับแล้ว สักพักหนึ่งสวรรค์โปรด รถมา
ลืม
<laughs> คันเดียวด้วยนะ
ลืมบัตรด้วยวันนี้ลืมบัตรวิ่งไปเอาที่โรงแรม
ใช่ แต่ไอ้ลืมบัตรมันไม่เท่าไรหรอกแค่วิ่งไปเอาที่โรงแรมไม่เป็นไรหรอกแต่ไอ้รอรถ แล้วก็เราไม่รู้ว่ารถมันจะมาเมื่อไหร่แล้วเราไม่รู้ว่าเราจะต้องทำยังไงมันโคตรแบบ เชี่ยอะไรวะเนี่ย แต่พอเราได้มาถึงตรงเนี้ย แม่ง เหมือนปลดแอกอะแบบจบแล้วอะ กูชนะแล้ว
<chuckles>